ขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมประเมินคุณภาพบันทึกทางการพยาบาล เริ่มต้นจากการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตามที่ได้รับไป หรือไม่ก็ คลิกที่ลิงก์ ที่อยู่ในไลน์ที่ส่งให้ไปนะครับ นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เข้าระบบโดยการคีย์เลขประชาชนนะครับ นะครับ เข้ามาที่หน้าแรกก็จะเห็นว่ามี ข้อมูลบางส่วนที่มีการประเมินไปบ้างแล้วนะครับ สามารถที่จะคลิกดูได้นะครับ เช่นของห้องตรวจโรคบนทั่วไปนะครับ ห้องตรวจโรคศัลยกรรมนะครับ ห้องตรวจโรคออร์โธปิดิกนะครับ ทีนี้ไอคอนที่อยู่ข้างหน้าสีแดงกับสีเขียวต่างกันอย่างไรนะครับ สีแดง ก็คือประเมินยังไม่เรียบร้อยนะครับ คีย์ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยก็จะขึ้นสีแดงนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่ขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมคะแนนให้เรียบร้อยนะครับ คำชี้แจงนะครับ คลิกที่คำชี้แจงก็จะมีคำชี้แจงว่าทำไมเราต้องทำการประเมิน นะครับ การเข้าระบบแล้วก็วิธีการทำแบบประเมินนะครับ แล้วก็ ลิงก์สำหรับการติดต่อแอดมินนะครับ เรามาเริ่มทำการประเมินสำหรับเคสใหม่กันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการคลิกที่ปุ่ม New นะครับ เลือกวันที่ ในเดือนที่ทำการประเมิน เดือนหมายถึงวงรอบนะครับ เช่นเราอยู่ตอนนี้เดือนสิงหาคม เราต้องการที่จะประเมิน เคสเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ให้ ไปคลิกวันที่อยู่ในเดือนกรกฎาคมวัน ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านที่สะดวกนะครับ เสร็จแล้วใส่ เอช เอ็น นะครับ Diagnosis ครับ Diag Group ครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม insert ชื่อและแผนกขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเค อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในหน้าของการประเมิน ขั้นตอนต่อไปก็คือการเริ่มทำการประเมินได้เลยนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง พบการบันทึกอาการสำคัญนะครับ ที่เป็นเหตุให้มาโรงพยาบาลนะครับ ถูกต้องสมบูรณ์ก็คลิกไปนะครับ ข้อที่สองอ่านที่ที่ที่ถูกต้องสมบูรณ์ก็คลิกไปนะครับ เอ๊ะ เปลี่ยนใจเอาไม่ถูกแล้วกันเอาเอาแค่มีไม่สมบูรณ์แล้วกันครับ ถ้าเกิดว่า ตอบ แบบมีข้อบกพร่องนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เหตุผลไปได้ว่าทำไมเราถึงให้คะแนน ไม่ให้คะแนนเต็มนะครับ เมื่อให้เหตุผลเสร็จก็คลิก เซฟนะครับ ก็ทำข้อต่อไปนะครับทำไปเรื่อยจนกว่าจะครบนะครับ ขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวก็แสดงว่าประเมินเรียบร้อยแล้วในในส่วนของข้อนั้นนะครับ ก็จะมีข้อสุดท้ายที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปดูได้ว่าข้อไหนว่า ห้า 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 ห้าจุดเจ็ด อ่าโอเคข้อนี้เองนะครับ ก็คลิกประเมินไปนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ไล่กลับมาดูล่างสุด โอเค เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มส่งผลการประเมินนะครับ ปุ่มนี้จะเกิดขึ้นกรณีที่เรามีเครื่องหมายถูกสีเขียวครบห้าข้อนะครับ ถ้ามีไม่ครบก็จะไม่ขึ้นให้ ก็จะส่งผลการประเมินไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกไปเลยครับ ส่งผลการประเมินนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกผลแล้วก็ประมวลผลออกมาให้เห็นนะครับ ว่าแต่ละข้อให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ คะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็คำนวณมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าในเคสนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการประเมินในเคสนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะกลับไปแก้ไขใหม่ก็คลิกที่ปุ่มแก้ไขนะครับ ก็จะกลับไปที่หน้าประเมินนะครับ ถ้าไม่แก้ไขก็กลับไปที่หน้าหลัก โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดจะทำเคสต่อไปก็คลิกที่ปุ่ม new แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบเดือนละสามเคสตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับ โอเค เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วก็สามารถเลิกงานโดยการคลิก exit นะครับ เพื่อออกจากระบบนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยอะไรนะครับ สามารถติดต่อได้ที่แอดมินนะครับ หรือว่าที่แผนกสารสนเทศทางการพยาบาลที่ห้องทำงานได้เลยนะครับ หกศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ